สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นนักซ่าเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมอีกหนึ่งเกมนะครับ ชื่อเกมว่า WONDERLAND LOST นะฮะ เกมนี้จะเป็นเกมเอ่อตอนแรกเนี่ยจะเป็นภาษาเกาหลีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีให้โหลดผ่านทางเอ่อ App Store แล้วก็ Google Play Store ทั่วโลกเลยนะครับ รวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปโหลด เอ พี เค ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถที่จะหาโหลดในเอ่อ Google Play หรือว่า App Store ได้เลยนะครับผมตามนั้นนะฮะสำหรับเกมนี้จะเป็นเกมแนว Action RPG นะครับที่จะบอกเล่าเรื่องราวนิทานของ Alice in Wonderland นะครับซึ่งเกมนี้ก่อนหน้านี้นานมาแล้วนะฮะผมเคยแนะนำไว้ในช่องนะครับ แล้วก็ณตอนนี้ก็มีให้โหลดมาเล่นเป็นแบบในส่วนของ Store ไทยเราก็เลยมาแนะนำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เล่นไปอีกรอบหนึ่งครั้งแรกไปอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วด้วยนะครับมันนานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับ ตัวเกมที่ต้องบอกว่าเป็นแนวภาพเกมแบบตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักตะมุตะมิเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่านะฮะอืมแล้วก็อันนี้เนี่ยตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่หน้าจอของโปรแกรม BlueStacks นะครับอืมเดี๋ยวผมจะเล่นเข้าไปเป็นเอ่อ Quest Login นะครับผมตามนี้อืมอ่าอ่ามีอยู่เซิร์ฟเวอร์มีทั้งหมดเอ้ยเอ้าเซิร์ฟเวอร์เดียวนี่หว่าโอเค game start เข้าไปเลย มาแล้วนี่โผล่มาเริ่มแรกก็อย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะมีน้องแมวเหมียวนะครับโผล่มาว่าไงอริชเฮ้ยพูดอะไรกันสักอย่างหนึ่งครับอ่ะไปผ่านไปเลยคุยเสร็จแล้วเรียบร้อยปั๊บการต่อสู้ก็จะเป็นแบบตามนี้เลยนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะเราก็ต้องลากมา ลากมาว่าเราจะต่อสู้กับตัวไหนอะไรยังไงนะครับเนี่ยฮะเราลากได้เลือกได้นะครับผมนี่อ่ะต่อไปต่อไปก็จะเป็นเอ่อเป็นการใส่ skill นะครับลาก skill มาฮะว่าเราจะใส่ skill กับตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่ใส่ตัวนี้แล้วกันนะเฮ้ยเอ้ยอันนี้มันตัวไอ้นี่นี่หว่ามันเป็นแบบว่าเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ skill โจมตีนะครับเป็นเมื่อกี้เป็น skill แบบว่าเอ่อเพิ่มเลือดนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเมื่อกี้นะอืมนี่ต่อไปมีเจอบอสแล้วนี่ตีบอสเต็มที่เลย skill บางอันเนี่ยณตอนนี้คือมันใส่ให้เลยนะครับมันโจมตีให้เลยโดยอัตโนมัติตูมอืมเจ้ากระต่ายตัวโหดแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไปแล้วนี่ฮะน้องอลิสของเราอุ้ยโดนขังกงเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องทำกับเราแบบนี้ล่ะ อ่า มาแล้วครับ ทีนี้เมื่อกี้นี่คือหน้าในการของแบบว่า เอ่อ เล่นแบบแค่แบบเป็นการแนะนำแบบคร่าวๆนะครับผม แล้วก็นะตอนนี้ก็ให้เราเลือกตัวละครนะครับ ว่าเราจะเลือกตัวละครเป็นตัวผู้ชายหรือว่าตัวผู้หญิงนะฮะ เดี๋ยวผมเลือกตัวน้องผู้หญิงดีกว่านะครับ มันน่ารักดีฮะ ชอบชอบ อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ยังไงฮะ ทีนี้ก็ เอ่อ ชื่อมีให้แรนดอมได้นะครับ แล้วก็ สามารถกดพิมพ์ตั้งได้นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ตั้งก่อนนะฮะ อ่า อ่ะ อ่ะ เอาเป็นชื่อผู้หญิงเลยแล้วกันนะครับ อืม ไป กดเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องต่างๆนะครับ เล่าเรื่องราวอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็กดข้ามไปได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะเสพเนื้อเรื่องหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ไม่ได้บังคับกัน <laughs> เกมค่อนข้างจะออกมาเยอะนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะมาแนะนำสักเท่าไหร่นะฮะ อืม อึ๊บ กดคลิก Story นี่ ดำเนินเนื้อเรื่องไปครับ เราจะต้องลงไป เอ่อ ต่อสู้กันเลยทีเดียวนะครับนะ ตอนนี้ มี เอ่อ เนี่ย น้องม้า น้องกระต่ายป่ะ แล้วก็มีน้องผักด้วย เออ เข้าไป มีการใช้ energy นะครับ เป็นกุญแจนะครับผม ด่านนี้ก็เป็นทีละหก อ่ะ โอเคครับ เอ่อ มันก็จะน่าจะเป็นแบบว่ายังไงอ่ะ อ๋อ เราต้องกดคลิกก่อนนะตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้มีแบบ เอ่อ ให้กดออโต้เลยทีเดียว มันจะแบบน่ารักน่ารักแบบมุ้งมิ้งอะนะภาพเกมนะ อืม เอาไปไหนอะเฮ้ย เออ น้องม้าของเรา อันนี้ไม่ใช่น้องกระต่ายนะ ผมว่าน่าจะเป็นน้องหนูมากกว่านะครับ เออ อ่ะกดคลิกที่นี่มันบอกให้เราคลิกครับ โอเค เรียบร้อย ไปต่อ เพื่อน นี่ไง จัดการมัน เออ skill skill เลยวะ เฮ้ยเฮ้ย นี่มันคือตัวอะไรอ่ะ มันมุ้งมิ้งมากเลยนะฮะ <laughs> กดคลิกครับ เป็น skill เอ่อ นี่ โอ้โห skill อย่างนี้ เรียบร้อยเลยทีเดียวเชียว โอ้โห คุยอะไรกันไม่รู้ครับ กด skip ข้ามดีกว่า ผมเพิ่งมองเห็น skip ด้านล่าง อ่า เรียบร้อยครับ อ่า สามดาวไปเลยทีเดียวเชียวนะ แล้วก็ level up ด้วยนะครับ กดโอเคเข้าไป เย้ level up แล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเรากดไปที่หน้า home ครับ หน้าบ้านเรานะครับ <coughs> ยังมีระบบอะไรที่มันจะแนะนำมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ก็คือใครที่เคยดู หนังเรื่อง Alice in Wonderland เนี่ยก็ต้องน่าจะรู้ดีนะครับ ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ย บางตัวเราก็จะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ อ่ะต่อไป เอ่อ เข้ามาหน้าไหนเนี่ย เป็น หน้าอะไรวะ ปาร์ตี้ อ่ะ โอเค คลิกเข้ามาที่ตัวของ เอ่อ ตัวนี้ อันนี้มันเป็นแกะหรือเปล่าวะ หรืออะไร ไม่แน่ใจ อ่ะ กดเปลี่ยนครับ ใช่ไหม อ่า เปลี่ยน เปลี่ยนมาอยู่ในทีมของเราแล้ว ตอนนี้เราเอาน้องหนูออกไปนะครับ เพราะว่าน้องหนูเรานั้น เอ่อ ความสามารถน้อยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนจากน้องหนูมาเป็นน้อง เอ่อ น้องแกะหรือเปล่า น่าจะน้องแกะแล้วนะ น้องแพะ น้องแกะอะไรสักอย่างอะนะครับ อืม เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ไปทำ เอ่อ ภารกิจตามเนื้อเรื่องของเราต่อไปนะครับ มาด่านที่สองกันต่อครับ ด่านที่หนึ่งขีดสองนะฮะ ใช้ energy ไป พร้อมลุยอีกเช่นเคยนะครับ อืม อ่ะ นะ ตอนนี้เราสามารถที่จะชวนเพื่อนเข้าไป เอ่อ ต่อสู้กับเราได้หนึ่งคนนะครับ เป็นเพื่อนที่แบบว่ามีให้เราชวนได้วันละกี่รอบกี่รอบกี่รอบก็ว่าไปนะครับ ตามที่มันกำหนดมา อืม โอเค เรียบร้อย Start พร้อมลุยครับ ลูกศรชี้ไปแล้ว อ่า แมนนวล อ่า ตอนนี้เราไม่ได้ใช้แมนนวลแล้วนะครับ เราใช้เป็นระบบ auto skill ทุกอย่างเลยนะฮะ มันก็จะ เอ่อ auto ให้เราหมดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ นั่งดูอย่างเดียวพอครับ เอาละครับ น้องม้านำทีมครับ เก็บของเรียบร้อย แล้วก็วิ่งไปข้างหน้าครับ ตอนนี้เจอกับ เอ่อ น้องหนอนนะ น้องหนอนแล้วก็น้องอะไรวะ เออ น้องหนอนครับ น้องหนอนกำลังจะตายแล้ว เรียบร้อยครับ อือหือ ไปแล้ว เอาแล้วน้องแกะอีกแล้วครับ น้องแกะต่อสู้กับน้องแกะนะครับ รวมถึงน้องม้าเนี่ยจัดการเต็มตัวเลยครับนะตอนนี้ skill จัดไป เออ เรียบร้อยแล้วครับ เย้ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยฮะ โอ้ ทับน้องม้าด้วยนะครับ เย้ นี่ฮะ หนูอลิสของเรานะครับ น่ารักทีเดียวเชียว มุ้งมิ้งมากฮะ เย้ level up แล้ว น้องแกะ level up แล้ว กดโอเคไปครับ แล้วก็เราก็ เอ่อ ไปที่หน้าบ้านอีกเช่นเคยนะครับ ว่าจะมีระบบอะไรที่จะมาสอนเราอีกครั้งนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน มาแล้ว อ่า อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่า เฮ้ย ไข่ ไข่ครับ ไข่ ไข่ มันคือไข่อะไร อ๋อ โอเคครับ แล้วก็ได้ อันนี้มา แค่นั้นเอง ว้าว คืออะไรวะ อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับที่ได้มาเมื่อกี้นี้ แต่ก็ อ่า ก็ไม่แตกต่างจาก ตัวนี้สักเท่าไหร่นะฮะ อืม โอเค เรียบร้อยครับ ก็ทีนี้เราก็สามารถที่จะไปต่อสู้ได้อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวออกมาข้างนอกก่อนนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นขายของอะไรก็ว่าไปฮะ โอ้ มีแหลกด้วยนะเนี่ย ทำไมคนในเกมมันไม่มีเลยอ่ะ คนน้อยมากฮะ อ่า โอเค หายแหลกยัง โอเค หายแหลกแล้ว เมื่อกี้แหลกอะไรก็ไม่รู้ครับ ปึ๊บ ไปไหนอะจ๊ะ อันนี้หายแหลกแล้ว แต่ไม่มีคนเลยครับนะตรงนี้ แต่ตอนที่ผมดูตัวอย่างเนี่ยผมว่า เฮ้ย คนเยอะมากนะฮะ อืม อ่า มีฟรี summon ด้วยนะครับ มาดูดิ นี่ไงฟรีฮะ กดไป ของฟรีเราต้องจัดการครับ มาดูกันสิว่าเราจะได้ summon ตัวอะไร ปึ๊บ อุ้ม โอ้โห ยักษ์ครับ เป็นออกฮะ แล้วได้ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนในตัวทีมเราได้นะครับ อ่า นี่แบบนี้ด้วยของฟรี เปิดเพชร น่าจะได้ตัวที่ค่อนข้างที่จะดี นะ สำหรับใช้เพชรอย่างนี้ ตุ้ม เย่สองดาวครับ ก็ถือว่าโอเคนะนะฮะ เป็น เอ่อ วูดโกเลมนะครับ อืม ถ้าจะเปิดใหม่ก็ต้องใช้เพชรอีกสองร้อยห้าสิบนะครับ แต่ถ้าใช้เพชรแบบ สองพัน อย่างนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะได้ตัวดีค่อนข้างที่จะโอเคมากกว่า เดี๋ยวมาดูทีมเรานะครับ เราจะเปลี่ยนตัวอะไรออกไปนะฮะ เอาน้องม้าออกหรือเปล่า หรือว่าจะเอาน้องอะไร ต้องดูด้วยนะครับว่า เอ่อ มันจะช่วยอะไรได้ เราเช็คไม่ได้ด้วยเว้ย อ่า เดี๋ยวนะ เอ้า เอาออกทำไม เออ ไม่เอาออก น้องม้าเป็นตัวหน้าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ ตัวนี้เนี่ย อ่ะ โอเค เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยนะครับ ส่วนอาริสก็เป็นตัวนำหน้าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตามนี้ฮะ แผนของผมนะครับนะตอนนี้ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับมาดูที่ quest กันหน่อย อ่า อ่า quest เราทำ quest เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็กดรับรางวัลไป เย่ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ อืม เอาล่ะ ไปกันต่อครับ ตอนนี้ลง dungeon ได้ไหมอ่ะ dungeon ก็ลงได้ แต่ต้องเลเวลหกนะครับ ถึงจะลงได้ มา แล้วตอนนี้เราก็ต้องเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ นี่เก็บด่านตามด่านเนื้อเรื่องนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปกันต่อเลยแล้วกันนะฮะ อืม แต่ยังไม่รู้นะว่าจะเอ่อเล่นถึงเลเวลหกหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะน่าจะนานอยู่นะ อืม ไปเลยจ้า นี่ น้องม้านำหน้าเช่นเคยครับ แล้วก็ต่อด้วยน้องแกะ น้องแพะ เอ้ย น้องแกะฮะ อาริสอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นสายยิงไกลนั่นเอง น้องแกะนำหน้าไปแล้ว เปิดของหน้าอะไรไม่รู้ครับ แล้วก็ เอ่อ เจอน้องหนอนด้วย แล้วก็น้องไข่ แล้วก็น้อง เอ่อ น้อง น้องนกเปล่า <laughs> ไม่รู้ใช่ไหม ไปเลยจ้า ต่อไปครับเราต้องเจอบอสแล้ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ นี่ไงบอส บอสตัวเดิมเลย แต่ว่าตัวนี้ เอ่อ แกะแพะตัวนั้น เอ่อ ใส่ ใส่อะไรนะ เขาเรียกว่าใส่โบบนหัวนะฮะ แล้วก็ถืออะไรไม่รู้ด้วย เรียบร้อยแล้ว เย้ เสร็จสิ้น กด skip ข้ามไปเลย นี่ ฮ่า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  ไปแบบรวดเร็วหน่อยแล้วกันนะครับ มาด่านต่อไปเลยฮะ นี่ Energy เรามีเยอะครับ ไม่ต้องชวนเพื่อนด้วยฮะ เพราะว่ามันน่าจะชนะอยู่แล้วแหละ ไปเลยจ้า ดนตรีก็แบบออกดนตรีแบบแนวน่ารักน่ารักนะครับ <laughs> ตัวละครมันน่ารักอยู่แล้วไงนะฮะ อืม เสร็จแล้ว ได้ของมาแล้ว ว้าว ไปเลยไปเลยไปเลย ดูซิว่าบอสเรานั้นจะเป็นใครอีกนะฮะ ทีนี้ หน้าตาเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจ เออ เรียบร้อย บอสมาแล้วบอส โอ้ บอสเปลี่ยนใหม่ครับ กลายเป็น เอ่อ ไอตัวนี้ มันคือตัวอะไรผมไม่แน่ใจอ่ะ เย้ skill เดี๋ยวเจอ skill ยักษ์นี่ไปเป็นไง skill นี้ เออ นี่ไง นี่ไง โอ้ เรียบร้อย ชนะแล้วฮ่าฮ่าฮ่า เย้ ชนะแล้วค่ะ เซเคลีย อ่า level up ไปเรื่อยๆครับ แต่ละตัวนะ อืม มีอะไรมาแนะนำเราอีกครับ อ่า ไปดูกัน ในส่วนของเลเวลตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอัพยากเหมือนกันนะครับ เล่นมา สองสาม ด่านแล้วก็ยังไม่อัพต่อเลยนะฮะ อ่ะ มาดูที่นี้บ้าง อืม อะไรวะเนี่ย อ๋อ เพิ่มความสามารถครับ อืม เนี่ย เพิ่มความสามารถตัวละครให้ดูดียิ่งขึ้น ความสามารถเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ทำตามมันครับ มันก็จะสอนเราแหละนะฮะ เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีอะไรที่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ อ่า ด่านต่อไป ไปกันต่อเลย อืม เดี๋ยวยังจะมีระบบอะไรที่จะมาแนะนำอีกแหละนะครับ ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะ อืม อันนี้ผมแค่มาแบบคร่าวๆนะครับ อืม จัดการมัน นี่นะ เรียบร้อย น้องหนอน น้องหนอน น้องหนอนเจอกับน้องแกะ เออ น่ารักว่ะ <laughs> ดูฮะ ตัวละครมันไม่ได้ดูแบบ เออ น่ากลัวอะไรเลยนะครับ ตัวละครแบบว่าออกแนวแบบน่ารัก น่ารักนะฮะ monster นี่แบบ อื้อหือ ถ้าเป็นตุ๊กตานี่แบบเอามากอดน่ารักมากเลย ผมชอบอะไรที่มุ้งมิ้งมากนะครับ ต้องบอกว่ายังไง ไปแล้ว ปึ๊บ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  โอ้ โอ้ย น่ากลัว น่ากลัวนี่เราต้องใช้ skill ด่วนครับ ไม่โดนมาดิ น้องอลิสของเราอยู่ไกลเกินครับ โอ้โห มีเพิ่มเลือดด้วย เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เอา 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 เอาละ เออ ไม่ยอมตายด้วยครับ เลือดไม่ลด เอาลดแล้วเรียบร้อย เออ โอเค เกือบตายนะครับ ทีมของตัวเองก็ เย้ เรียบร้อย เคลียร์จ้า อ่า อ่า level up แล้ว เรียบร้อย อืม อ่ะ กดไปที่หน้า home เหมือนเดิมครับ อือฮึ อันนี้คือ ใส่เข้าไป อ่า มันให้ใส่เรียบร้อยแล้ว มา แค่นี้ ผมยังไม่ ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะเมื่อกี้ <laughs> อ่า โอเค มีอะไรอีกไหม อ่า มีชุด เอ่อ ตรงนี้จะมีชุดให้เราใส่ด้วยนะครับ ชุดของต่างๆ แต่ว่านะ ตอนนี้เราใส่อยู่ อ่า แล้วก็ของที่เรามีอยู่นะ ตอนนี้มีแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ costume ตรงนี้เนี่ย อ่า costume ตรงนี้นะครับ ก็ที่เราได้มาเมื่อกี้ใช่ไหม เราถ้าเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย น้องอลิสของเราก็จะ อ่า เปลี่ยนไปทันทีเลย ต้องมาดูกันสิ ปั๊บ เย้ น่ารักขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เป็นชุด costume ที่ให้ใส่แล้วก็บอกว่าดูมุ้งมิ้งอีกเช่นกันนะฮะ นี่ครับ ชุด costume อันนี้ก็ไม่ได้เพิ่มความสามารถอะไรขึ้นมาแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าก็แบบว่าให้ดูสวยน่ารักขึ้นมานะครับ ประมาณนั้น อ่า มีระบบปีกด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะ เราก็สามารถที่จะสะสมตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมนะครับ แต่ณตอนนี้เรายังไม่ได้ เอ่อ ใส่ได้นะครับ อืม อืม ไม่มีให้เอซานแล้ว ของหมด ของหมดจะต้องไปหาของใหม่นะครับ ถึงจะมาอยู่ใน เอ่อ ระบบตรงเอซานได้นะครับ แล้วก็มาที่ quest ของเราเช่นเคยครับ แล้วก็ เอ่อ กดรับของรางวัลไป นี่ นี่คือของรางวัลที่เราได้มานะครับ อ่า รับมาเช่นกัน นี่ มา เดี๋ยวเราไปต่อสู้กันต่อดีกว่านะครับ นะ ตอนนี้ยังอีกยาวไกลครับกว่าจะถึงเลเวลหกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ผมคงเล่นไม่ถึงนะฮะ อืม เดี๋ยวเอาอีกสักด่านสองด่านแล้วกันนะ ไม่ต้องชวนเพื่อนไปด้วยครับ เราจัดการเองเลย มุ่งมั่น สู่ชัยชนะ อ่า <coughs> ไปเลย อ่า เพิ่มความสามารถเราขึ้นมานะครับ ได้ของเมื่อกี้กล่อง ตี ตีมัน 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 น้องอลิสของเราอยู่ไกลมากฮะ อ่า ช่วย support อยู่ข้างหลังนะครับ น้องแกะเราจะไหวไหมเนี่ย เจอบอสเนี่ยฮะ มาแล้ว อุ้ย อุ้ย น่ากลัว น่ากลัว มาแล้วครับ ใช้ skill นี้ไปกิน นี่แน่ เรียบร้อย skill อันนี้เนี่ยเราต้อง เอ่อ กดเองนะ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ <laughs> เย่ เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยสำหรับด่านนี้ อ่า แล้วก็ได้ของมา อี เอ็กซ์ พี อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ได้ เอ่อ ขอนไม้มาด้วย อุ้ย เจอบอสใหญ่อ่ะ เดี๋ยวไปสักนิดดีกว่านะครับ อืม ไม่ต้องชวนเพื่อนครับ เดี๋ยวค่อยชวนนะ เดี๋ยวเจอบอสใหญ่แล้วค่อยชวนเพื่อนอีกที ไปเลย โอ้โห มีเกมที่แบบว่าออกมาใหม่แล้วผมออกมาแนะนำไม่ทันด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วง closed beta นะครับ ให้ทดลองแค่ อ่า ไม่กี่วันนะครับ ซึ่งผมไม่มีเวลาเลยนะฮะ เวลาน้อยมากๆครับ ช่วงนี้งานค่อนข้างจะเยอะมากเลย เมื่อวานนี้ก็เพิ่งกลับมาจาก เอ่อ หัวหินนะครับ ซึ่งก็ไป เอ่อ กับที่ทำงานนี่แหละนะครับ เหนื่อยโคตรๆ ตี ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย นี่ ใส่ไป เออ เออ ไหวอยู่ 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 เย้ เรียบร้อย มันเหมือนกับไข่นะฮะ เมื่อกี้นี้ แล้วก็มีปีก มีหน้า มีตาออกมาประมาณนั้น อืม อ่า มีหินอะไรมาด้วยเนี่ย เออ Pink Crystal Stone นะครับ อ่ะ เดี๋ยวออกไปดู เอ่อ ที่หน้าบ้านเราก่อน เย่อ่ามาดูที่กระเป๋าเราบ้างครับ อะไรนี่คืออะไร ยา อี เอ็กซ์ พี กินเข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ เป็น อี เอ็กซ์ พี มาเพิ่มความสามารถตัวละครเราใช่ไหม อ่า เพิ่มเลเวล อ่า ไหนลองลองยูทหนึ่งดูดิ ปั๊บ โอ้โห อันดีทันใดฮะ เพิ่มมากระจายเลย แล้วทำไมเราไม่เพิ่มกับตัวละครที่มัน เอ่อ เจ๋งๆกว่านี้หน่อย อันนี้ เอาดิ โอ้ แค่นี้ มีกี่ขวดเนี่ย อ่ะ เยอะเยอะมีหลายขวดครับ อืม เพิ่มหน่อย เพิ่มหน่อย อ่ะ เลเวลเจ็ดแล้วกัน เย้ level up แล้ว ต่อไปเป็นน้อง เอ่อ น้องไม้ของเราบ้าง น้องขอนไม้ อ่ะ สักเลเวลเจ็ดเนาะ อ่า โอเค เรียบร้อย เลเวลเจ็ดแล้ว ก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ อืม อันนี้ก็คือยานะครับ ที่เรา เอ่อ ทำการเพิ่มความสามารถตัวละครเราไป อ่า นี่ไง แล้วได้ยามาเพิ่มแล้ว ผมเข้าใจแล้วครับ อันนี้คือยานั่นเอง เออ ยาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี แล้วก็มาดูที่ปาร์ตี้ของเรานี่ก่อน อ่ะ รู้สึกจะมีหินอันนี้มานะครับ นี่ ใส่เข้าไป เรียบร้อย อ่า ยังไม่ได้ครับ ยังไม่มีของอย่างอื่น ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยลองดู อ่ะ เดี๋ยวไปอีกด่านหนึ่งครับ นี่ ก่อน แล้วก็ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย เจอบอสด่านเนี้ย ไปเลย ชวนเพื่อนหน่อย เพื่อความชัวร์ มา วิ่งไปเลยจ้า ตีตีให้มันตีไปเรื่อย <coughs> มาแล้วครับ น้องแกะโดนลุมฮะ โอ้โห ยังไม่ได้อะไรตายซะแล้ว แล้วก็เจอบอสของเราครับ โอ้โห มาเต็มมากฮะ โอ้โห น่ากลัว น่ากลัว แต่บอสตัวนี้ไม่น่ารักแล้วครับ หน้าตามันน่า รู้สึกน่า น่าเกลียดยังไงไม่รู้นะฮะ นี่ชวนเพื่อนมาด้วยนี่ไม่ต้องเอาเพื่อนลงมาเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เอาเพื่อนลงมาหน่อยไหม เออ เรียบร้อย พอเพื่อนเราลงมาปุ๊บเนี่ย จัดการเสร็จแล้ว เย้ เรียนแล้วครับ stage นี้ อ่า level up หรือเปล่าเนาะ อ่า มีหินมาเพิ่มแล้วครับ อ่า level up แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้หินมาด้วยนะฮะ อ่ะ ไป ไปด่านต่อไปครับ ไม่ใช่ด่านต่อไปดิ ไปข้างหน้าบ้านเรา อ่า มีระบบอะไรมาใหม่เอ่ย ต้องดูครับ โอ้ มีระบบอย่างนี้ด้วยฮะ เป็นการสร้างนะครับผม สามารถสร้างทาวง tower อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ สร้าง อันไหนล่ะ เราจะสร้างอะไร อ่า มี buff tower ด้วยอ่ะ buff tower หน่อยไหม อ่ะย้ายได้นะครับ ตัวนี้ อันนี้กดสร้างอะไรเรียบร้อยฮะ ก็รอให้มันสร้างเสร็จนะครับ กี่นาทีล่ะ สิบสี่ นาทีครับ อีกยาวไกลเหลือเกินนะฮะ นี่ แล้วก็พวก monster ของเราก็จะอยู่ละแวกละแวกแถวนี้นะครับ ก็จะถูกปล่อยอยู่ตรงนี้นะฮะ เออ อันนี้ก็เป็นระบบที่น่าเล่นมาอีกหนึ่งระบบนะครับ ที่น่าสนใจ เอ้ย มีน้องหมูด้วยอ่ะ น้องหมูให้ทำอะไรอ่ะเนี่ย ฮะ มีโรงแรมครับ โรงแรมนี่ สามารถเข้าไปพักฟื้นได้ใช่ไหม <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมมันร้องเอื้อเอื้อ แปลกๆ มันมีอะไรนะ เออ โอเค ก็อันนั้นก็คือเป็นแบบว่าระบบสร้างอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ ก็ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ละคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็เจอเกมนี้นะครับ แล้วชอบเนี่ย ก็โหลดไปเล่นได้เลยนะครับผม โดยที่ไม่ต้องพึ่ง เอ พี เค ใดๆนะฮะ อ่า ตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่จะเล่นไม่เยอะมากนะครับ คนก็น้อยยังไงไม่รู้นะครับ จะอยู่ได้นานไหมเนี่ย เออ โอ้ ได้ Energy มาครับ กุญแจมาอีกกระจายเลยนะฮะ เล่นได้อีกยาวไกลมาก อืม เนี่ย มีหินมาเพิ่มเมื่อกี้นี้ที่เราได้มาครับ ก็ใส่ให้มันจนเต็มฮะ แล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่มความสามารถของตัวอะไรไม่รู้เนี่ย การ์ดอะไรพวกนี้เนี่ยได้นะครับ มีซองจดหมายมาด้วย อ่ะ เย้ เรียบร้อยแล้ว อ๋อ อ่ะแล้วครับ ก็เอาโดยประมาณประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับเกมนี้นะฮะ ใครที่อยากเล่นก็จัดไปนะครับ อ่า นะฮะ เดี๋ยวยังมีเกมอื่นๆมาแนะนำอีกต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็จะพยายามลงคลิปให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ อ้าว มี free summon อีกแล้ว ไหนมาดูหน่อยดิ อ่ะ ฟรีกันแล้ว ฟรี ได้ตัวเลเวลหนึ่งแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงอันนี้ เพียงแต่ว่าจะเป็นตัวอะไร อ๋อ ตัวนี้ อ่ะ เรียบร้อยแล้วฮะ เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเกมอะไรก็เดี๋ยวว่าอีกทีนะฮะ ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ